ยามเช้าที่ปอยเปตนะคะทุกคนนะอันนี้ตลาด อุ้ยมีของด้วยตลาดเช้าก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะทุกคนนะทุกคนเดี๋ยวเราลงกลางตลาดเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ถอยออกได้ไหม โอ้ professional ทางนู้นก็รถทางนี้ก็รถแล้วเราจะไปทางไหน <laughs> ตลาดเช้าก็จะวุ่นวาย สวัสดีกัมพูชา สวัสดียามเช้านะคะพี่พี่ เอฟ ซี ตอนนี้นะคะอิบตื่นแล้วนะคะเราอยู่ในห้องพักของพี่กัมพูชานะคะพี่ลีนากับพี่ตรีเนาะเดี๋ยวเราจะให้พี่ลีนากับพี่ตรีไปส่งนะคะที่หน้าด่านนะคะน่าจะไม่ได้เดินตลาดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสายแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราออกไปก่อนน้ำก็ไม่ได้ดื่มนะเมื่อคืนนะคะออกไปประตูปิดแล้วอ่ะโอเคยังไงก็ฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้เลยนะคะที่จะพามาเที่ยวงานอะไรที่กัมพูชาอีกก็รอติดตามได้นะคะหรืออาจจะไปฝั่งลาวไหมงานแต่งงานใครไหมเดี๋ยวต้องรอดูนะคะโอเคค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะพ่อ จะกลับ อ๋ออ๋อโอเคค่ะ ค่ะ <laughs> ทุกคนเราตื่นออกมาแล้วนะคะพ่อกับแม่ตื่นแต่เช้ากว่าเราอีกนะคะบอกว่าแม่บอกว่านั่งก่อนนั่งก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปหน้าด่านเนาะ <laughs> เนี่ยโอ้หอเขาแบบน่าอยู่นี่แล้วสวยมาก ค่ะ ค่ะพี่ เสร็จแล้วค่ะพี่
เดินเดินข้างบนดูไหม
เดิน เดินเมื่อคืนเดินดูแล้วพี่ตรีพาขึ้นไปดูเมื่อคืนค่ะพี่ลีนาหรือหรือพี่ลีนายังไม่ได้นี้เดี๋ยวออกไป สามล้อก็ได้ค่ะพี่สบายกว่า ค่ะพี่จะได้ไม่ต้องรีบ ค่ะได้ โอเคค่ะลาพี่ลีนาแล้วแล้วก็ลาพี่ตีแล้วก็ลาพ่อแม่แล้วนะคะเดี๋ยวนั่งตุ๊กๆไปง่ายกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวให้ลูกๆนะคะคนมีลูกเข้าใจด้วยกันพี่ เอฟ ซี ได้ค่ะเดี๋ยวลูกไปโรงเรียนนะคะโอเคค่ะพี่ขึ้นค่ะบ๊ายบายตัวเล็กตื่นแล้วบ๊ายบายค่ะ
ตื่นแล้ว ไปโรงเรียน
เดี๋ยวมาใหม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขึ้นมากเลยค่ะนี่
เดินไปข้างในเขามีตุ๊กตุ๊ก
มีมีมีเดี๋ยวหนูเรียกเขาเองค่ะพี่สบายเดี๋ยวเดินเล่นด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะพี่ขึ้นค่ะค่ะ ค่ะนี่ไปแล้วทุกคนนะหอพักพี่ลีนา ตรงนี้เขาก็จะเป็นห้องพักเหมือนกันนะคะพี่พี่ เอฟ ซี คือย่านนี้ก็จะเป็นย่านแบบเหมือนแบบห้องพักห้องเช่าแล้วเมื่อกี้อีเห็นตู้ปั่นไฟขนาดใหญ่นะคะเขาน่าจะเช่าแบบทำออนไลน์อะไรเงี้ยโอเคค่ะ นี่ลีนาแบบว่า เกรงใจทุกคนพี่ลีนาเขาก็แบบว่ากำลังทำกับข้าวให้ลูกด้วยเราเข้าใจนะคะก็เลยว่าเดี๋ยวออกไปเรียกสามสามล้อไปเรียกตุ๊กๆเองสบาย นะคะชิวๆลืมอะไรไหมล่ะเราไม่ลืมอะไรเนาะ ค่ะ เดี๋ยวนั่นไงสามล้อ นี่ไงตุ๊กๆ <laughs> มีตุ๊กๆอยู่ทุกที่นะคะทุกคนแต่ตอนเช้าสบายใจอยู่แล้วนี่ร้านนี้ก็มีตุ๊กๆเดี๋ยวเราออกไปเรียกข้างนอก ทุกคนพี่มอไซค์มาเรียกนะคะเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะนั่งสามล้อไปดีกว่าจะได้ไม่ไม่เหนื่อยมากนะคะเดี๋ยวนั่งสามล้อไป เราต้องนั่งจากด้านไหนไปด้านไหนเราต้องนั่งฝั่งนู้นเนาะ เราต้องนั่งฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวข้ามถนนก่อนรถเยอะจังเลยอ่ะเส้นนี้ เราจะข้ามถนนได้ไหม หรือเราจะเดินไปตรงนั้น แต่ถ้าเราข้ามไปก็จะมีสามล้ออยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนนะเช้ามากสวดเสดยมากนะคะ พี่พี่มองพี่มอง นะ เราขึ้นจากทางนี้ก็ได้ทางไหนเดี๋ยวให้พี่เขาโค้งกลับ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหน้าด่าน แต่ละคันลูกค้าเต็ม ไปหน้าด่านค่ะเท่าไหร่คะมัน หนึ่งร้อยโอเคไปหน้าด่านหนึ่งร้อยทุกคนเดี๋ยวไปหน้าด่านเลยนะคะเช้าเช้า ชึบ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  โค้งกันกลางถนนเลยทุกคน <laughs> ว้าวสุดยอด ยามเช้าที่ปอยเปตนะคะทุกคนนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาเดินตลาดเช้าแต่ว่าคลิปนี้รู้สึกว่าไม่ไหวเมื่อคืนแบบหนักไปหน่อยนะทุกคนแต่ว่าตื่นเช้าเหมือนกันนะประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ โอ้ หรือเราจะเดินตลาด <laughs> ทุกคนพาเราผ่านตลาดอีกแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นตลาดเช้าแบบมีสตรีทฟู้ดมีอะไรต่างๆมีปลาท่องโกนะ โอ้ยแบบน่าอร่อยนะทุกคนนะ <laughs> ตากล้องบอกว่าจะแวะอีกเหรอเนี่ยเขาก็จะขายผักขายปลา ขายหมู ตอนเช้ามีความเร่งรีบเบาๆนี่นี่นักท่องเที่ยวเหมือนกัน backpacker ทุกคนดู ว้าวว้าว อันนี้ตลาด อุ้ยมีของด้วย ทุกคน ตลาดซาแกะอืม อยากเดินเลย อ๋อมันเป็นย่านตลาดตลาดเช้าแล้วก็ตลาดเย็นเหมือนที่เราเดินนะคะสามารถไปชมคลิปเก่ายิบได้นะคะพี่ เอฟ ซี ก็จะเป็นย่านนี้เลยแบบคนกำลังเยอะคนกำลังพลุกพล่านเลยค่ะ หรือจอดตลาดกันไหมเดินตลาดกันไหมไม่เดินใช่ไหม <laughs> ตากล้องว่าไม่เดินตากล้องว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าจะพามานะคะพี่ เอฟ ซี นะอันนี้ก็สามารถไปดูคลิปตลาดเย็นก่อนได้นะคะตลาดเช้าก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะทุกคนนะเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้านะ ว่าเลี้ยวไปเลี้ยวมา <laughs> ทุกคนตัดสินใจเราได้มาตอนเช้าแล้วเดี๋ยวเราเดินตลาดก่อนนะคะพาพี่ เอฟ ซี มาแล้วไม่ได้ไม่ได้เราต้องเดินตลาดเช้าปอยเปตนะทุกคนว่าเป็นยังไงเนาะตรงตลาดซาแกะนะคะ ไปเดี๋ยวพี่เขาไปส่งเราเดี๋ยวไปกินสตรีทฟู้ดด้วย เช้าเช้า โอ้ เดี๋ยวเราลงตลาดสดก่อนรถจะชนเราไหมเนี่ย ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราลงกลางตลาดเลยนะคะ อันนี้เป็นตลาดสดยามเช้านะคะที่กัมพูชาทุกคนแบบว่าโหของเยอะมาก ตอนกลางคืนก็มีนะคะยามเช้าก็มีบองบอกว่าตรงนี้จะเป็นตลาดสดแล้วก็จะมีตลาดใหญ่อยู่ตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเราเดินชมก่อนเช้าเช้าก็ปลาจะเยอะมากโอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะโอ้ปลามีแต่แบบสวยๆสดๆเลยกำลังแบบว่านั่นกัน ค่ะ แล้วก็จะมีพวกอันนี้ <laughs> ค่ะค่ะ นี่ป่าป่า ห้าสิบโอ้ห้าสิบบาทนะเอาไปแกงเอาไปอะไรเงี้ย เท่าไหร่นะคะ ไก่บ้าน อ๋อมวน มวนสแร อ๋อมวนสแรนะทุกคนนะนี่ไก่บ้านไก่บ้านนะคะเผื่อไปต้มไปอะไรกินนะคะ อ๋อเคยดู อ๋อ YouTube เอาใช่ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> อีฟฟี่ยีนอีฟฟี่ยีนนะคะ YouTube YouTube ค่ะเคยดูใช่ไหมคะเคยดู อ๋อ โอเคค่ะค่ะเอาคืนนะคุณป่าพี่เขาบอกว่าเป็น เอฟ ซี อยู่เคยดูเคยดูนะคะเป็นค่ะพี่ไป อ่ะเราเดินเดินเราเข้ามาในตลาดอีกแล้วทุกคน ตลาดของเยอะมากเอาถอยถอยถอย ถอยออกได้ไหม โอ้ professional โอ้ทุกคนทุกคน ทางนู้นก็รถทางนี้ก็รถแล้วเราจะไปทางไหน <laughs> อ่าถอยไม่ได้ ระวังนะ นี่รถเต็มข้างใน <laughs> เดี๋ยวพี่เขาจะถอยออกพี่เขามาซื้อของ ระวังนะคะ ต้องหลบแล้วต้องหลบแล้วพี่เขาบอก ต้องหลบไปทางโน้น นี่ทุกคน เช้าเช้า ว้าว อันนี้เขาจะมาซื้อวัตถุดิบต่างๆนะคะ รถมอไซค์เยอะนะคะมาซื้อกับข้าวไปทำซื้ออาหารไปทำยามเช้าเราจะไปทางไหนดี ไข่ เอาไปไม่ได้ไปไม่ได้ <laughs> ทั้งคนทั้งรถนะคะ เราขอหลบ ขอหลบขอหลบก่อนขอหลบ หอยใหญ่หอยใหญ่ทุกคนหอยใหญ่ เยอะมากนะนี่แต่ว่าเราไปไม่เป็นเลยนะแต่นี้เป็นตลาดแบบว่าเหมือนขับรถซื้อ drive thru drive thru นะ ตลาด drive thru โอเคตากล้องเดี๋ยวเราขอเดินชมก่อนเราจะซื้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินตรงนี้แล้วเราก็จะไปกินสตรีทฟู้ดนะคะพี่ซีนะ เราจะเดินลัดไป นี่ก็จะมีอู้ปู ปูเยอะมาก อุ้ย <laughs> เอกเจ๊ อะไรคะ
ดาม
ตะดำกระดำปูปูดำปูดำปูดำทุกคน อะไรมัน
อ๋อแปดสิบบาท
อ๋อโลละแปดสิบบาทนี่ไง
จ้าเล่นคอมเมนต์
<laughs> พี่เขางงพี่เขางงทำไมพูดกัมพูชาได้ แปดสิบบาทเนี่ยทุกคนเอาไปทำอะไรคะตำส้มตำ
จ้าจ้าส้มตำ
โอ้เอาไปตำส้มตำรู้สดๆเลยนะคะปูนาแปดสิบบาทนะตอนเช้าของสดเยอะนะคะสามารถมาอุดหนุนได้นะคะพี่ซีนะ ไปเดี๋ยวเราเดินชมตรงนี้อ๋อรถหมดละ โล่งทุกคน รถหมดแล้ว แต่ละคนมองเราเราก็นักท่องเที่ยวอยู่นะทุกคนอาจจะใส่กางเกงขาดหน่อยนะคะ <laughs> เออ นี่เขาจะขายพวก อะไรนะวัตถุดิบอะไรเงี้ยเครื่องปรุงเครื่องปรุงนะคะปลาหงปลาแห้งอะไรเงี้ย ปลาเยอะ มะละกอก็มี ตลาดเช้าก็จะวุ่นวายหน่อยๆนะคะพี่นะ ตลาดเช้าก็จะวุ่นวายตลาดเย็นก็วุ่นวายนะทุกคน เดี๋ยวเราเดินชมให้สุดก่อน อันนี้ก็จะเป็นย่านตลาดเหมือนกันอ๋อมันจะยาวทะลุไปถึงนู่นเลยนะคะนู่นนะ นี่ก็จะมีขายแบบเหมือนเสื้อผ้าอะไรต่างๆด้วย ขายปลาอู้ ปลาช่อนอู้เยอะมาก เตยเตยเตยอะไรคะเตยเตยอะไรคุณเตยเลาะเตยเลาะไงปลาช่อนปลาช่อน <laughs> ค่ะ ไปเราเยอะมากแบบเต็มกระมังเลยเลี้ยงเลี้ยงหรือเปล่า <laughs> เนี่ย เดี๋ยวเราเดินกัน อ๋ออันนี้ร้านขายของทรง นี่ทุกคนนี่มีขนมกัมพูชงกัมพูชา นี่ร้านขายของโซนเม็ดทานตะวันอันนี้เสื้อแสดงบางมีเม็ดทานตะวันด้วยอุ้ยอันนี้มาม่า แบบเท่ค่ะ นี่ค่ะ ขายส่งนะคะเผื่อใครสนใจมาซื้อได้อันนี้อันนี้นี่เรายกลังไปเราจะได้รถไหมแก๊งเบิกแก๊งเบิกทุกคน ขายอะไรอ่ะ แม่เขาขายอะไร มากันเป็นรถเลยนะคะ street food street food โอ้
ទេហើយយើងក៏ មានជាមួយនឹង form មាននំ
น้องมาขายของ ขายคานอขายเคลียร์นะคะแบบเป็นเซลล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทะลุไปทางนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวไปเรียกสามล้อด้านนั้นแล้วก็ออกไปด้านนู้นเนาะช่วงนี้ก็ใกล้ตรุษจีนแล้วนะพี่ เอฟ ซี นี่ใครจะมาซื้อเครื่องประดับแบบตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยก็มาซื้อได้มีโคมมีอะไรต่างๆนะคะ มีทุกอย่างมีเงินด้วยนะคะ แบบเยอะมาก ว้าว อุ้ยแบบน่ารักเราอ่ะคนจีนไหมอ่ะ <laughs> เราไม่ใช่นะเราคนไทยคนไทยแท้ๆนะคะทุกคนเกิดอยู่ที่ไทยโตที่ไทยพ่อแม่เป็นคนไทยเลยนะแต่บรรพบุรุษไม่รู้นะคะ มาจากไหน เดี๋ยวจะพาพี่ๆเข้าไปในตลาดนะคะว่าเขามีอะไรบ้าง โอ้เข้ามาก็เป็นร้านกระเป๋าเลยค่ะทุกคน ขายกระเป๋านะคะโอ้เป็นย่านกระเป๋าตรงนี้ แล้วยาวไปเลย แล้วเข้ามาข้างในก็จะเป็นเหมือนเหมือนโซนตลาดสดนะคะ อ๋อ คล้ายๆตลาดวารินบ้านเรานะทุกคน นี่ก็จะมีขายแหนมแหนมตุ้มจิ๋วก็มีนะคะแหนมปลานี่นี่แหนมปลาที่เรากิน ตากล้องชอบมากพี่ เอฟ ซี ต้องมาลองนะแหนมตุ้มจิ๋วนะอ่าแล้วก็มีพวกผักพวกพริกนะคะ นี่มีขายเสื้อผ้าด้วยกางเกงขาสั้นขาสั้น ว้าว ขนม ร้านดอกไม้นี่เลย ดอกกุหลาบตากล้องต้องซื้อดอกกุหลาบให้แล้วนะสักดอก โอ้ ขนมขนมหนมหนม
នំ
ไอ้เจ๊อะไรคะ
នំនំពងទាបង
นมปงเจียนะฮะอ่า อันใหญ่เลยเหรอคุณอันใหญ่เลยคงอิ่มเอาเอาชิ้นเล็กก็พอกับมันอะไรมัน
អាហ្នឹងហាសិបបាត
อันนี้ห้าบาทเอาสองอันค่ะ อันละห้าบาททุกคนนมปงเจียนะคะ
ภาษาไทยเรียกขนมอะไร
ขนมขนมไข่ไหมคะ
นั่นแหละขนมไทย
ใช่ไหมคะ
เอาไว้กินวันศาสตร์จีนอะไรเงี้ย
อ๋อไว้กินภาษาจีนพี่พี่คนกัมพูชาได้แบบน่ารักบอกว่าอ่าอยู่ไทยเรียกอะไรน่าจะขนมไข่นะคะทำสดๆแบบเตาถ่านเลยขอดูหน่อยนะ ค่ะอ๋อมีรุ่นเล็กแล้วก็มีรุ่นใหญ่อันนี้อันเท่าไหร่ อันนี้มัน อ๋ออันนี้อันนี้สิบอันนี้อันละห้า เอาเอาเอาอันละห้าได้ชิมเราครบไหมล่ะตังเรา เป็นเตาถ่านนะทุกคนนะพี่เขาทำสดๆเลย นี่ค่ะ อ่าคุณเจริญค่ะมาเดี๋ยวเราชิมที่หน้าร้านกินของหวานก่อน ขนมไข่ร้อนๆเขาบอกว่าเป็นขนมฮอตฮิตที่นี่นะคะมาดีไรต้องแวะมาชิมนะเข้ามาปุ๊บก็เจอปั๊บเลยนะคะนี่ อืม ยังไงนะ ยังไงยังไงค่ะขอบคุณค่ะ มาอุดหนุนได้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่อันเท่าไหร่คะ อืมกินแล้วก็อิ่มเลยไม่ต้องกินข้าวนะ <laughs> โอเคค่ะกินกับอ่าโอวัลตินนะคะอร่อยอร่อยอร่อยนะคะ โอ้มีร้านอาหาร อาหารกัมพูชา เขามีน้ำกินนี่เลยไหม มีหมูย่างข้าวหน้าหมู อืมน่าอร่อย เดี๋ยวเราจะกินที่นี่เลยทุกคน มีไก่ผัดอ่ามีไก่ผัดขิง ข้าวหน้าเนื้อ มันนั่งตรงนี้ เอาเอาแบบนี้นะคะสองจานเอาเหมือนพี่ ค่ะค่ะไข่พะโล้ก็ได้นะคุณเอาไข่พะโล้ได้ไหมราดไข่พะโล้ด้วยได้ไหมคะ บ๊อบ ไข่พะโล้ ถ้วยถ้วยถ้วยเล็กก็ได้ค่ะ <laughs> อันนี้ซุปซุปเอาซุปซุปด้วยค่ะไข่พะโล้ด้วยนะคะกินทุกอย่างนะตอนนี้เหมือนหิว อ่ะนั่งอ่ะคุณนั่ง น้ำก็มีเอาแดงโซดาเช้าเช้าเอาเอาเอาแดงโซดามะนาวด้วยนะคะโอ้เราสั่งแบบภาษาไทยเลยทุกคนนะ แดงโซดามะนาวแก้วหนึ่งนะคะ แดงโซดามะนาวแก้วหนึ่งจ้ะไม่มี มีแดงอะไรอันนั้น น้ำแดงน้ำแดงอะไร <laughs> สั่งน้ำเอาน้ำแดง อ๋อ อยากอยากกินน้ำแดงอันนี้เฮลบูบอย ค่ะ <laughs> กับข้าวเรามาแล้วหกแล้วทุกคน เขาจะมาแบบนี้เลยนะคะมีน้ำจิ้มให้มีหมูเป็นข้าวหน้าหมูนะคะหน้าเนื้อแล้วก็มีไข่แล้วก็เหมือนมีแบบเป็นแบบผักดองอะไรเงี้ยนะคะผักแบบ โอเคเดี๋ยวเราต้องมาชิมค่ะพี่เมื่อกี้สั่งไข่พะโล้ด้วยนะ <laughs> นี่ช้อนช้อนกันฝุ่นเขาจะใส่น้ำด้วย มากินที่ตลาดเลยเรา พี เอฟ ซี ถ้าคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกจะกินข้าวที่ไหนให้มากินที่ตลาดนะคะมีทุกอย่างมีทั้งคนมีทั้งอาหารมีทั้งของใช้ต่างๆเนาะมาเดี๋ยวเราชิมกัน นี่เลยนี่เลย ว้าวคนขายสวยนะ <laughs> นี่เลยค่ะ เรามาเล็งกัน พี เอฟ ซี อ่ะค่ะ พี เอฟ ซี เดี๋ยวเราชิมกัน อืม อืม น้ำซุปเน้นๆอร่อย ข้าวอร่อยมากนะทุกคน แบบ กลมกล่อมเนาะกินกับแตงแบบพอดีมาก อันนี้น้ำซุปน้ำน้ำเอาน้ำแดงค่ะ น้ำแดง ได้ <laughs> พี่ก็ถามน้ำแดง เมื่อกี้ที่ตากล้องเขาให้ดูก็คือน้ำซุปนะคะเป็นเหมือนซุปฟักใช่ไหมคะ ซุปซุปฟักแกงจืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชะงันทุกคนชะงันนะ กินกับข้าวหน้าหมูทอดแบบพอดีมากบ้านเราก็จะมีหมูทอดกับข้าวเหนียวใช่ไหมอันนี้หมูทอดกับข้าวสวยเป็นข้าวหน้าหมูทอดมีน้ำจิ้มให้นะคะ นี่เดี๋ยวชิมให้ดูอีกคำ นี่เลย กินกับผักอันนี้แบบเข้ากันมาก ผักดอง อืม เมื่อกี้สั่งน้องน้ำแดงโซดามะนาวไม่มีน้องบอกนะคะก็เลยว่าน้ำแดงน้ำแดงเฮลบูบอยเฮลบูบอยได้น้ำแดงอยู่ค่ะ อืม ใส่มะนาวด้วยนี่ อืมอร่อยทุกคนได้อยู่นะใส่มะนาว ยี่สิบบาทนะทุกคนนะแก้วใหญ่มาก อืม เดี๋ยวเราจ่ายตังค์ก่อนแล้วเดินทางต่อ อ่า บองเท่าไรมันเท่าไหร่คะ อันนี้จ่ายไปแล้วไม่นะพี่ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเนาะนี่เห็นไหมจับไว้ถูกเลยนะคะ ค่ะค่ะพี่ <laughs> โอเคค่ะชะงันชะงันค่ะชะงันนะนะคะค่ะขอบคุณค่ะอร่อยมากค่ะไปเดินทางต่อ ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะทุกคนนะอันนี้เราก็เดินเดี๋ยวเราจะเดินออกนะคะย่านนี้ก็จะเป็นย่านตลาดขายผักขายอะไรต่างๆคนเยอะมากทุกคน คนก็มาเดินซื้อผัก เราไม่ได้ซื้อนะคะเราไม่ทำเราไม่ทำกับข้าวเราเน้นซื้อกินนะคะ พี เอฟ ซี ไปเดี๋ยวเราเดินออกไปหารถนะ ชอบบรรยากาศตลาดยามเช้ามากทุกคน แบบว่ามีความแบบว่า ผู้คนเยอะนะคะแล้วก็แบบพลุกพล่านนะคะชอบชอบนะคะรู้สึกมันแบบ เห็นถึงวิถีชีวิตของคนที่เขาอยู่ในพื้นที่นี้นะคะว่าเขาต้องแบบหาอยู่หากินนะคะซื้อกับข้าวไปทำกินอะไรอย่างนี้เนาะ แหล่งรวมของอาหารแล้วก็ชุมชนก็คือตลาดนะคะทุกคน พี่ๆสามารถตามอีมาเดินตลาดสาแกะได้นะคะก็มีของเยอะมาก เนี่ย ไปยังไงวะเนี่ยไปยังไงวะเนี่ย <laughs> ไปไม่ได้ ค่ะมีตะไคร้บดด้วยนะทุกคนนี่บดให้เรียบร้อยทำพริกแกงทำเครื่องแกง อืมพริกแกงอ๋อปั่นกันสดๆเลยนะทุกคนดู โอ้นี่เครื่องปั่นอยู่นี่พริกแกงเขียวเขียวหวานอันนี้ <laughs> เครื่องปั่นเครื่องปั่น อ่า เดี๋ยวจะมีร้านอาหารมีอะไรแน่นๆเลย ไป เราออกมาจากตลาดแล้วนะคะทุกคนตลาดคนเยอะมากนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียกสามล้อฝั่งนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะกลับด่านแล้ว มีสามล้อไหมล่ะพี่ เอฟ ซี นะแต่คนโอ้มอไซค์เกือบชน เราถ่ายคลิปเราต้องดูรถด้วยนะคะ เราเดินผิดเลนใช่ไหม เราต้องเดินเลนไหนอะ ตากล้องโอ้สามล้ออยู่ตรงนู้นเดี๋ยวหา ระวังรถระวังรถสามล้อ เดี๋ยวเราไปหาสามล้อ เดี๋ยวข้ามทาง อ๋อเขามาส่งลูกเราก็นึกว่าเขาจะไปส่งเราทุกคนเดี๋ยวเราต้องรอเรียกรถก่อนนะคะตลาดก็คือจะยาวออกมาถึงข้างนอกเลยนะคะพี่นี่น้องเขาขายอะไรก็ไม่รู้นะคะ ปลามั้งปลากายเหรอ <laughs> ทอดมันปลากายปะ อ๋อผักดองขายผักดอง
អូនរៀបប្រើម្ដុំមកបង
เราเรียกสามล้อก่อน
អូនអើយរៀបប្រើម្ដុំមក
บ้อง ค่ะ อ๋อเราเรียกผิดด้านเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนเริ่มงงแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปขึ้นสามล้อ อ๋อเดี๋ยวแกวนมา ผู้คนเยอะมากทุกคนตอนเช้าเราก็เลยงงไปเลยนะคะ ไปด่านเท่าไหร่คะ ไปด่าน มัน หนึ่งร้อยโอเค ร้อยหนึ่งทุกคนนะค่าบริการที่นี่นะ อุ้ย ได้ปีดค่ะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นสามล้อแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปด่านเลยนะเราสองต่อตอนนี้โอ้โหโอ้เลี้ยวกันแบบนี้เลยโอ้กลัวกลัวอุ้ยทุกคนแอบก่อนแอบก่อนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนสอยเดินนะไป โอ้ในตลาดคนเยอะจริงๆทุกคนคือมอไซค์ก็เยอะคนเดินก็เยอะนะคะ <laughs> คือแบบว่าเยอะมากๆทุกคนเดี๋ยวเราจะออกน่าจะไปถนนหลักมั้งตรงนี้เนาะเดี๋ยวมันจะทะลุออกไปถนนหลักแล้วก็จะเลี้ยวไปด่าน นะ อ่าเขาก็จะขายแบบของขายข้าวสารดูร้านข้าวสารทุกคนแบบนี้เลยเขาขายเป็นกระสอบกระสอบแบบนี้เลยค่ะอันนี้ก็จะมีเหมือนร้านกาแฟด้วยนะคะสภากาแฟแบบนี้ยามเช้าโอ้โห เป็นเป็นย่านที่เราเคยมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ชมหมูหันตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ยเขาจะขายตอนเช้าเช้าหมูทั้งตัวเลยนะคะ ว้าวแต่ว่าโซนนี้เขาจะเปิดสายหน่อยก็คือเป็นโซนแบบร้านอาหารแบบนี้ เปิดแบบตอนเย็นตอนตอนเช้าก็จะมีบางร้านเนาะตอนเย็นถึงดึกนะคะสามารถมาได้แล้วก็ตรงเข้าไปก็จะเป็นตลาดซาแกะนะคะที่ที่เราเคยเดินตอนนั้นก็คือจะเป็นย่านตลาดซาแกะทั้งหมดเลยนะคะมีทั้งตลาดสดของใช้เสื้อผ้านะคะกระเป๋า มีทั้งตลาดเช้าและตลาดเย็นถ้าพี่จะชมตลาดเย็นไปดูคลิปอีฟได้คลิปเก่าเนาะ แล้วก็ตลาดเช้าเดี๋ยวเรารอชมคลิปมันๆกันนะคะอีกนะโอเคค่ะว่าเดี๋ยวเรากลับไทยแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปไหนอีกก็รอติดตามช่วงนี้จะออกอีเวนต์เยอะหน่อยนะคะพี่กัมพูชาชวนพี่อ่าคนไทยพี่คนลาวอะไรเงี้ยชวนไปทุกงานเลยงานแต่งมาไหมนะคะน้องต้อยย้อยก็ถามมาว่าพี่อีฟงานแต่งน้องวันที่อ่าสิบเก้านะคะสิบเก้า ยี่สิบมาไหม <laughs> น้องก็ถามนะเดี๋ยวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่บอกนะอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็ภารกิจเยอะนะคะพี่ เอฟ ซี ยังไงก็ฝากพี่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศที่หน้าด่านก่อนเนาะแต่ว่าเส้นนี้จะเป็นเส้นหลักที่มุ่งหน้าไปพนมเปญไปเสียมเรียบไปพระตะบองนะคะอันนี้คนก็จะเยอะ อันนี้ก็จะเป็นคิวรถเนาะเป็นที่แบบ bus station อะไรต่างๆสามารถมาขึ้นรถย่านนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์นะทุกคนแล้วก็เหมือนมีบริษัทรถเนาะแถวๆนี้บุรีรัมย์บุญธรรมไหมตรงตรงนั้นใช่ไหมคะนู่นเลยไม่ไกลถ้าเราจะมาขึ้นรถเนี่ยตรงนี้ได้นะทุกคนนะเผื่อจะไปแบบว่าพนมเปญเนาะไปเที่ยว <coughs> เดี๋ยวคลิปหน้าอยากไปเที่ยวพนมเปญแล้วก็อยากไปต่อโฮจิมินห์นะคะเดี๋ยวต้องรอติดตามโอ้ plan เยอะมากแต่ว่าเวลาไม่มีต้องซื้อนาฬิกามาใส่นะคะพี่ เอฟ ซี โอเคไปเดี๋ยวเราไปหน้าด่านกันละถึงหน้าด่านแล้ว ถึงแล้วค่ะค่ะเอาคืนไปเราเดี๋ยวเราไปปั๊มพาสปอร์ตแล้วก็ข้ามฝั่งแล้วนะทุกคนเราถึงหน้าด่านแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะข้ามไปนะคะทุกคนไป โอเคค่ะ ปั๊มพาสปอร์ตเสร็จแล้วทุกคนนี่ระทึกใจอีกแล้วปั๊มลายนิ้วมือไม่ติดนะคะเมื่อกี้ก็เลยพี่เขาก็เลยช่วยนะคะดีไม่ได้เรียกอะไรนะคะฟรีอยู่นะคะข้ามด่านโอเคเดี๋ยวเราไปปั๊มพาสปอร์ตที่ฝั่งไทยต่อแล้วก็กลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ช่วงนี้จะมาบ่อยหน่อยพี่ๆคิดถึง <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันแบบเยอะๆนะคะเอค่ะไป เย่กลับมาถึงฝั่งไทยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเอารถนะเราฝากรถไว้ก็คือเราฝากเมื่อคืนร้อยหนึ่งแล้วก็รับวันนี้อีกร้อยหนึ่งเป็นสองร้อยนะก็คือถ้าจะให้คุ้มก็อยู่จนถึงเย็นแล้วค่อยมาเอารถนะคะทุกคนโอเค
ผมទៅឆ្លាតមួយហើយ
ข้ามมาก็ขายของเลยนะคะทุกคนนะคนกัมพูชาขายนะแล้วก็มีแบบลอตเตอรี่อะไร รางวันนี้รางวัลที่หนึ่งนะทุกคน จัดได้เราจัดไปแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเรา ขอร่ำขอลาพี่พี่ เอฟ ซี แล้วนะคะกลับมาถึงบ้านแล้วสบายใจแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะไปให้ถึงหนึ่งแสน subscribe นะคะเดี๋ยวเราเจอกันที่ไหนอีกก็รอติดตามนะคะแล้วก็จะมีขับรถไฟฟ้าเที่ยวทั่วประเทศไทยเหมือนกันแล้วก็จะไปทุกด่านเลยนะคะรอติดตามได้นะคะที่ช่องอีฟฟี่นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปเลยค่ะพี่ เอฟ ซี ขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายค่ะ